มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ครับ หลังจากเลิกงานมา นี่ เรามาเฮ็ด คั่วหนูกินครับ ได้หนูจากบ้านครับ ป้ามาฝาก หนูนาหนูนาล้วนๆ โอเคครับ เดี๋ยวลงมือกันครับ อุปกรณ์มาครบแล้ว แกะข้าวอีกหน่อยก่อน มาแล้วมาแล้ว มาครับ สวัสดีครับ มากินขัวหนูน้ำกันครับผม เสร็จแล้วเสร็จไหม ลงมือเลย ขัวหนูนาครับ แซ่บ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ปั่นข้าวเหนียวข้าวเหนียว จำนำไว้ แล้วเยี่ยม มาครับกินของกัน
อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์อ้ายขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอาอ้ายย่านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย บ้านมา
แต่รถไฟฟ้านี่มันถ่าโดนเนี่ย
มันก็เลยยากนะโดนมันก็เลยขึ้นมา